เอส ยู วี รถบ้านนะคะ ใครที่กำลังหาอยู่นะ ปาเจโร่ขับ สี่ คันนี้ซื้อสดไม่ต้องจ่าย แวตที่สำคัญนะคะ ลูกค้าประหยัดไปเป็นแสนจะเป็นคันไหนไปชมกันเลย นี่เลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ตัว จี ที Premium ด้วยนะคะ ที่สำคัญลูกค้าได้เป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะ ตัวขับ สี่ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยนะ ใครที่เป็นสายแคมป์นะคะ หรือว่าเอาไปใช้ในเมืองขับ สอง ขับ สี่ ใช้งานได้เลย หาอยู่ตอบโจทย์แน่นอนกับตัวปี สิบเจ็ด คันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่มที่สำคัญนะคะ รถสวยๆ ราคามือสอง แต่สภาพป้ายแดงคันนี้มีอยู่จริงแน่นอนนะคะ นี่เราดูก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ สีสวยสีเดิม โลโก้ Pajero Sport นะคะ ด้านหน้าอยู่ครบเลยนะคะ เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมกับแผงนะคะรังผึ้งทั้งด้านบนด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ อ่ะที่สำคัญคันนี้นะคะ มี park sensor นะ มาแบบรอบคัน แล้วก็ตัวกล้องรอบคันเหมือนกัน park sensor ทางด้านหน้าทางด้านหลังนะคะด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ จุดรักษาความปลอดภัยของเขาค่อนข้างเยอะและที่สำคัญกล้องรอบคันด้วยเหมือนกันนะ คันนี้ก็จะเป็นไฟใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยแล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง หน้าปาเจโร่ของเขานะคะ ก็จะไม่เหมือนใคร อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมตัดมาด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กนะ เป็นแม็กที่ติดมาจากเจ้าของเดิมนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอน รถสวยรถเดิมขนาดนี้การันตีสภาพให้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานลูกค้าใช้งานกันแบบยาวๆเลยคันนี้นะคะ มามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไฟท้ายแบบใสๆปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆ เซ็นเซอร์ด้านหลัง หก จุดนะคะ จัดเต็มอ่ะได้เปิดให้ดู นี่เลยนะคะ รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะคะอ่ะเบาะที่นั่งนะคะสามแถวแบบนี้เลยนะคะ รถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่เนาะอันนี้ก็จุคงจุของนะคะ ได้แบบจุใจต้องว่าอย่างนี้เลย ที่สำคัญนี่เลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เขาก็จะใส่ตัวนี้มาด้วยนะ เป็นตัวพรมนะ แต่ว่าเป็นแบบเหมือนพลาสติก แต่ว่าค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็แข็งแรงเลยนะคะ ปูไม่ให้เพื่อเพื่อไม่ให้มันเกิดรอยแหละ อันนี้ก็คือเหมือนเจ้าของเดิมเขาไม่ค่อยได้ใช้เบาะหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ดูแลกันอย่างดีที่สำคัญนะ รถสวยรถใหม่มาก ลูกค้าลองสังเกตดู อันนี้คือยังไม่ได้คลีนเก็บงานเลยนะ ในส่วนของสีไม่มีทำแน่นอนนะคะ ดูเม็ดอาร์คนะคะ ลูกค้านะ ไอเป็นผู้หญิงไอยังดูรู้เลยนะว่าตัวนี้น็อตนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาดูยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะป่ะเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่ารถตัวปี สิบเจ็ด แล้วนะคะ อุ้ยถือว่า สวยใหม่นะคะ ถือว่าดูดี โอเค เรามาดูออปชันแล้วก็ความเรียบร้อยด้านในกันบ้างดีกว่าเนาะ เราเลื่อนมาคอนโซลหน้าบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็ดีไซน์มาแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วคอนโซลกลางคอนโซลหน้าของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่จะกว้างนิดนึงนะ ก็คือก็คือดีแหละนะคะ ก็เป็นแบบส่วนตัวเลยนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร captain seat ของใครของมันเนาะ อันนี้ก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ จออันนี้ก็เป็นแบบ touch screen เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ มีฟังก์ชันให้ใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Navigator นะคะอ่ะมีใช้พร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยเมนูต่างๆ ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลย เชื่อมต่อโทรศัพท์การตั้งค่านะคะ หรือว่านำทางก็เป็นเนของเราเนี่ยแหละอ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้ก็เดิมๆมาจากศูนย์ แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็จะมีแยกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะสี่มุมเลือกปรับกันได้เลยนะคะอ่ะส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็นสีดำ piano black ทั้งแผงมี power outlet ด้านล่างนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเบรกมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำที่พักแขน อันนี้ก็คือปกติเลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านในบ้างพวงมาลัย multifunction แล้วก็จะมี paddle shift ด้านหลังนะคะ เลือกปรับใช้งานกันได้เลยซ้ายขวา คันนี้กล้องรอบคันเลยเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กล้องหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น Bird Eye View ที่เขาให้มา แต่ว่าถ้าเป็นตัวกล้องหลัง ลูกค้าก็อาจจะนี่จะโชว์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมี Bird Eye View ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นฝั่งซ้ายมือจุดมองมุมอับนะคะอ่าประมาณนี้ก็ดูด้านหน้าประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพาไปนั่งแถวที่สองบ้างดีกว่าค่ะไปอ่ะแถวที่สองกันบ้างดีกว่า ถือว่าอุ้ยเบาะไม่ช้ำเลยอ่ะลูกค้าเบาะสองยังไม่ช้ำเลย แน่นอนเบาะสามลูกค้าเก่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าเขาปูพรมไว้เหมือนสำหรับใส่ของอย่างเดียวเลยนะคะ ที่สำคัญนี่รักรถแค่ไหนนะคะ มีพรมปูพื้นด้านล่างมันจะเป็นเหมือน มันจะแข็งแข็งหนาๆหน่อยอ่ะอันเนี้ยนะคะ ก็คือดูแลทำความสะอาดง่ายเลยนะคะ แบบนี้ ก็ถือว่ารักรถพอสมควรส่วนด้านในนะคะแอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์ราวหลังคานะคะสามตอนเนาะก็จะมีจอมาให้ อันนี้ก็จะเป็นทีวี ดี วี ดี เนาะเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ใช้งานอันนี้น่าจะเชื่อมต่อจากด้านหน้าก็ได้นะคะ เลือกปรับใช้งานด้านหลังก็จะมี ซี ดี นะคะ เลือกเล่นได้เลย แล้วก็จะเป็นไฟแอร์ปรับจากตรงกลางได้เลยนะคะ เบาะด้านหลัง ก็จะมีที่พักแขนโอ้โหอ่า เปิดไม่เป็นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ที่พักแขนเล็กๆตรงนี้ เบาะด้านหลังคือตึงมากเหมือนใช้แค่แค่ด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็คือรถครอบครัวใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ เอส ยู วี คันนี้ Pajero Sport ขับ สี่ คันนี้นะคะหรือถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้จัดได้เต็มกู้ได้เกินมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปได้เลยนะคะ ถือว่า รถขนาดใหญ่แต่ว่าเรทดอกเบี้ยได้แบบสุดคุ้มเลยนะคะ ที่สำคัญราคาประหยัดไปหลายแสนลูกค้าได้ไปคันนี้ ที่สำคัญใครที่กังวลในเรื่องของรถมือสองเรามีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถที่โชว์รูม Kitsadagoodcar ได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ เปิดทุกวันทำการเลยนะ เอ่อแปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทุกวันทำการเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาเรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ส่งรถให้ถึงที่ยังไงไอฝากปาเจโร่คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเข้ามาดูหรือว่าทำเรื่องไว้ยังไงถูกใจแน่นอนนะคะ มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไงฝากกฤษฎากู๊ดคาร์ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย